ไม่ได้นะครับผม ต้องระวังดูติมทำ <laughs> ดูติมทำ วันนี้ลูกมา เดี๋ยว ดู
See what comes my way, and I'm always lost.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับช่องแมวยิ้มเหมือนเดิมครับ วันนี้ติมกับ พี่ดำ ออกมาชมวิวหน้า บนชั้นสองครับผม สองพอครับเดี๋ยวไม่ทัน โน่ ติมเขาชมวิวสบายใจเลยครับผม เขามองอะไรเขามีนกบินไปทางนั้นครับตัวหนึ่ง เขากำลังมอง เขาดีใจเขาดีใจ ติม ดู ติมได้ออกมาชมวิวได้ออกมาชมวิว โอ้นี่ถ้าเป็นบ้านผมเนี่ยผมทำที่กั้นให้แล้วนะครับผมแต่นี่ไม่ใช่บ้านเรา เนอะดูติมครับดูอาการติม ดู <laughs> นำมานี้ลูกมา ติมมานี่มา <laughs> มานี่มาเร็ว อันนี้ต่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวกระโดดไปเนาะ ติมดีใจครับโอ้ได้ออกมา ถ้าเป็นบ้านก็จะกั้นเป็นโครงเหล็กให้แล้วครับผมก็เลย อันนี้เป็นบ้านเช่าครับก็เลยทำไม่ได้ ติมดีใจมาก อยากให้น้องมานั่งชมวิวอย่างนี้ จะได้สบายสบายบรรยากาศข้างบนครับผม นี่ส่วนพี่ดำอยู่นี่ครับ ติม ดูด้านนี้ ดูติมครับ เป็นไงลูกฮะ เป็นไงครับ ติมบอกติมดีใจครับพ่อโหบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีครับ <laughs> หมดไม่ได้นะครับผม ต้องระวังดูติมทำ <laughs> ดูติมทำ วันนี้ลูกมา เดี๋ยว ดู <laughs> ดูก็ไถไป เฮ้ยทางนั้นไม่ได้ทางนั้นกระโดดได้ไม่เอา <laughs> ฮะ อะกิ้งอะกิ้งไง ติมดีใจ <laughs> ติมได้ออกพ่อติมได้ออกจากบ้าน ติมได้ออกจากบ้านติมดีใจมากเลย อะ ดีใจเลยโอ้โหดีใจดีใจดีใจ นานๆจะได้ออกมาโผล่ที ความดีใจของเขา เฮ้ยเฮ้ย นี่ตัวอะไรอีกอะเนี่ยฮะ โผล่มาได้ยังไงเนี่ยตัวแค่เนี้ยอะ ไอ้ตังน้อย <laughs> ตังน้อยออกมาเที่ยวด้วย <laughs> ตังน้อยออกมาเที่ยวด้วยไปโน่ไป ตังน้อยออกมาด้วยครับ เป็นไงตังน้อยฮะ ตังน้อยไปตรงโน้นไป ตังน้อยนี่ซนแล้วก็ดื้อมากเลยครับผม ไม่สนใครเลยไม่สนโลกเลย ไม่กลัวใคร อ้าวใครอีกอะ โน่ ลาต้า เดี๋ยวสลับกันเดี๋ยวสลับกันครับผม เดี๋ยวตังเข้าไปก่อนไปลูกเอาไม่ทัน ตังเข้าไปก่อนครับ โน่น้อยก็มานั่งรออยู่ ดูติมเป็นไรติม ฮะ เป็นไรครับ ชอบเลยสิ ติมชอบติมชอบครับไปพอแล้วพอแล้วเฮ้ยพอแล้วเข้าบ้านก่อนดีกว่า พอแล้วครับผม ไป อ้าวเข้าบ้านเข้าบ้าน ไป พี่ติ๋มเข้ามาเลยไม่ได้เดี๋ยวพ่อไม่ทันใช่ไหมต้าใช่ครับผมเดี๋ยวพ่อไม่ทัน ติ๋มเดี๋ยวพ่อไม่ทันนะ <laughs> เอาดำมาเข้าบ้านดำ ดำเข้าบ้านลูก เร็ว ไปเข้าบ้านลูกไป เข้าบ้านไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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  ติ๋มไม่ออกแล้วลูกไม่ออกแล้วพ่อไม่ทันแล้วพ่อไม่ทันแล้ว ไปเข้าบ้านก่อน ไป เข้าบ้านก่อนไป ดำมาเร็ว อ่ะดำมาเข้าบ้านลูกไป ไปเอาเข้าบ้านไปเร็ว ไป เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย ใครติ นี่นี่นี่ ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านรับเร็วรับเร็วตัง ตังครับมานี่โอ้โห เอาเข้าบ้านพอปิดตัวแล้วเฮ้ยติม โอ้จับลูกลิงนะอันนี้ ตังครับมานี่เร็ว จับลูกลิงจับลูกลิง <laughs> อ้าวปิด
Can see what comes my way, and I'm always lost.